ไม่ไม่เกี่ยวครับต้องถามถ้าถ้าถ้าออกมาจากปากนายกก็โอเคนะครับคนที่มีอำนาจ ท่านทักษิณท่านมีความเห็นก็เป็นความเห็นท่านทักษิณนะครับ
ครับ
ก็สำหรับรัฐบาลก็ได้คุยกันส่วนใหญ่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร
อืม
นะครับในเบื้องต้นนะครับก็คิดว่านั้นนี้เป็นนโยบายนะครับของประเทศนะครับของรัฐบาลที่เราคิดว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์กับประเทศได้นะครับก็ก็ผมคิดว่าก็รับฟังครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับข้อคัดค้านอะไรต่างๆแถลงการต่างๆก็ออกมาเยอะก็ดูนะครับแต่ว่า เราก็ดูชั่งน้ำหนักทั้งหมดนะครับว่าว่าเสียงต่างๆทั้งหมดเป็นยังไง
ครับ
นะครับก็ ก็ทุกอย่างก็ยังเดินหน้านะครับแต่ว่าข้อรับฟังก็มี
อืม
ถ้าคิดว่ามันหนักแน่นเพียงพอมันมีปัญหาเยอะมันจบกระบวนการตอนไหนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าในระหว่างนี้ก็ถือว่าเสียงสนับสนุนก็มีนะครับเสียงคัดค้านก็ได้ฟังบ้างก็คงต้องเดินหน้าไปก่อน
ครับ
ขอบคุณครับ
อย่างอย่างพรรคประชาชาติอย่างเงี้ยแบบจะไม่โหวตด้วยอย่างเงี้ยได้ได้แจ้งแล้ว
ยังไม่ทราบเลยยังไม่มีการแจ้งเลยว่าจะโหวตหรือไม่โหวตมีแต่ข่าว
ครับ ฮะ กฎกฎหมายจะไปต่อเลยไหมครับเพราะวันนี้สวก็แถลงข่าวว่าไม่เห็นด้วยคัดค้านแล้วอะไรเงี้ย
ก็เป็นสิทธิสวครับเราก็ยินดีรับฟังทุกฝ่ายก็เราเป็นสังคมประชาธิปไตย องค์กรไหนสถาบันไหนจะมีปัญหามีความเห็นก็เห็นได้
อืม
ถ้าดุลพินิจของรัฐบาลทราบว่าความเห็นต่างๆมันเพียงพอ
อืม
และมันรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่รัฐบาลก็อาจจะต้อง
อืม
ทบทวนก็ได้ทั้งนั้น
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่เกิดอะไรก็ถือว่าทุกอย่างก็ยังเดินได้
แต่ทิศทางพรรคร่วมครับพรรคร่วมรัฐบาลคือเห็นตรงกันที่จะเห็นชอบในหลักการในวาระแรกเหมือนกันไหมครับ
ท่านยืนยัน
เท่าเท่าที่ผมได้ฟังมาก็เป็นอย่างนั้นนะ นั่งประชุมในครม.ด้วยกันเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ก็ผ่านให้ปล่อยให้เป็นกระบวนการทางสภานะครับ
ท่านยืนยันว่านโยบายนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนถึงประชาชนตัวเล็กๆได้ยังไงบ้างครับ
เป็นครับโถถ้าถ้าท่านไปดูในเนื้อหาเนี่ยอย่างกรณีกำหนดว่าอายุต้องมีทรัพยากรมีมีเงินห้าสิบล้านเนี่ยคนจนไม่มีปัญหาหรอกครับนะครับแล้วก็คนเหล่านี้ถ้ามาเล่นตรงนี้กับไปเล่นข้างนอกมันก็เหมือนกันเล่นตรงนี้ยังทำให้ภาษีมันขึ้นได้นี่เป็นการเอาของใต้ดินขึ้นมาบนดิน
ครับ
เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ทางภาษีและเกิดประโยชน์ในการหมุนเวียนเพราะเงินใต้ดินที่อยู่นอกระบบนี่มันเยอะนะครับก็หยิบขึ้นมาใช้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็ทำได้นะครับแล้วผมอยากเรียนว่าเ
ครับ
ขอบคุณครับ
เงินเหล่านี้เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเ เรากำลังทำให้เราเป็นเมืองพุทธแล้วทำให้เป็นเมืองบาป เพราะจริงๆวันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้สนับสนุนเห็นด้วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านไปดูจริงๆวันนี้ในชนบทในทุกที่ก็ หวยสองตัวสามตัวก็ระบาดเต็มไปหมดนะครับก็เราก็พยายามจะเอาขึ้นมาซะและให้เล่นในในตามระบบแบบที่ในต่างประเทศมีหวยออนไลน์อะไรต่างๆก็ทำให้มันจากจากที่มันอยู่ขึ้นมาชัดเจนและก็กำหนดกฎเกณฑ์ไม่ให้คนที่ไม่มีอำนาจเกี่ยวข้องเข้าไปใช้ผมว่าโดยหลักการก็พยายามจะป้องกันอยู่แล้วแล้วก็การการยกเลิกสิ่งนี้มันก็ยากแล้วก็มันก็เป็นอยู่ก็หยิบขึ้นมาใช้เพื่อให้ได้ประโยชน์แล้วผมคิดว่าวันนี้เราเจอความท้าทายใหม่ๆสหรัฐอเมริกา
อืม
ส่งผลกระเทือนต่อระบบการค้าโลกทั้งหมดเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่ประสบปัญหาเพราะฉะนั้นเราเราพัฒนาการมาจากระบบที่กำลังเป็นปัญหาต่อเนื่องมาเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนทางหนึ่งในการที่จะเพิ่มวงเงินหมุนเข้าไปในระบบนะครับเพียงแต่ส่วนใหญ่ที่คนมองเขาไม่ได้มองเรื่องเศรษฐกิจก็มองเรื่องวิกฤตทางสังคมซึ่งผมคิดว่าอันนี้วันนี้ก็เยอะเราก็พยายามจะแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ถ้าลองขอคำถามสุดท้ายครับคือพอดีฝ่ายต่อต้านเนี่ยก็พยายามชูเรื่องกาสิโนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ถูกพูดถึงรัฐบาลต้องเร่งประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจประชาชนยังไงครับ
ก็ก็ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับท่านพูดถูก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องของ entertain นะครับแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็น เป็น man-made นะครับในการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ขึ้นมาเท่านั้นเองถ้าท่านไปดูในต่างประเทศเนี่ยคนก็เข้ามาก็มาใช้ชีวิตมากินอาหาร มาเล่นนู่นเล่นนี่อย่างที่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้คาสิโนมันเป็นของคนที่นิดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาอยากเข้ามาก็เข้ามาเขาเข้ามาเราก็ได้ภาษีจากเขาเท่านั้นเองนะครับผมไม่คิดว่ามันจะส่งผลกระเทือนในเรื่องวิกฤตสังคมเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่มีโอกาสง่ายๆที่จะเข้าไปนะครับเพราะนั้นคิดว่าไม่ไม่น่ากังวล